ค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ค่ะห้ามพลาดเลยนะคะเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีเตรียมปักหมุดรอการแถลงข่าวใหญ่ระดับประเทศกันค่ะภายใต้ชื่อว่ารวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์นำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยงานนี้นะคะถือเป็นเวทีสำคัญในการประกาศผลการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพร้อมทั้งการแถลงนโยบายด้านการป้องกันและปราบปรามภัยสแกมออนไลน์ที่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วประเทศค่ะภายในงานนะคะยังมีการพูดคุยกับผู้ที่เสียหายจากการหลอกลวงออนไลน์และรับฟังรายงานผลการดำเนินงานจากหลากหลายหน่วยงานที่ร่วมมือกันอย่างเข้มข้นค่ะปิดท้ายด้วยนะคะการเยี่ยมชมการสาธิตปฏิบัติการศูนย์ Anti Scam War Room นะคะเพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการต่อสู้กับภัยไซเบอร์ทุกรูปแบบค่ะทั้งนี้นะคะก็ติดตามได้ทางช่อง เอ็น บี ที Connect ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันจันทร์ที่สิบวันนี้นั่นเองค่ะเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีมาร่วมกันร่วมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ไปพร้อมกันนะคะ